ในช่วงประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนพุทธกาลเทพเจ้าสายฟ้าองค์นี้ก็กลายเป็นซุสของชาวกรีก จูปิเตอร์ของโรมัน ธอร์ของชาวเยอรมัน แล้วก็ Indra ของอินเดียนั่นเองครับผม พระอินทร์เนี่ยถือเป็นเทพองค์แรกแล้วก็เป็นใหญ่ที่สุดของศาสนาพราหมณ์เลยนะครับ กดติดตามเลย กดติดตาม สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของเทพเจ้าสายฟ้าองค์หนึ่งมาฝากทุกคนครับเป็นเทพก่อนประวัติศาสตร์ที่คนไทยเนี่ยได้ยินชื่อบ่อยมากครับเขาเป็นแม่ทัพของสวรรค์ขี่ช้างขนาดใหญ่มโหฬารไปออกรบควบคุมดินฟ้าอากาศบันดาลความชุ่มฉ่ำให้แก่โลกมนุษย์เทพเจ้าสายฟ้าองค์นี้เป็นใครแล้วเรื่องราวของท่านจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถกดปิดได้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ หากพูดถึงเทพเจ้าสายฟ้าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยแต่กับเทพเจ้าธอร์โอรสของโอดินเทพเจ้าสูงสุดแห่งแอสการ์ดที่ชาวนอร์สนับถือเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้าเทพเจ้าแห่งอากาศและก็เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ทำหน้าที่ปกป้องแอสการ์ดและมิดการ์ดที่อยู่ของมนุษย์มีค้อนสายฟ้าที่เรียกว่ามิโยเนียที่ถูกสร้างขึ้นโดยพวกคนแคระหนึ่งในอาวุธทรงพลังที่สุดในตำนานเทพเจ้าของชาวนอร์สหรือจะเป็นซุสราชาแห่งทวยเทพผู้ปกครองเขาโอลิมปัสที่ชาวกรีกโบราณนับถือบูชาในฐานะของเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและสายฟ้าเนื่องจากมีสายฟ้าเป็นอาวุธประจำกายเทพทั้งสององค์นี้นะครับเป็นเทพเจ้าสายฟ้าที่มีชื่อเสียงและก็เป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีเทพเจ้าสายฟ้าอีกคนหนึ่งครับซึ่งเป็นเทพเก่าแก่ก่อนประวัติศาสตร์แต่อาจจะไม่เคยมองท่านในมุมนี้มาก่อนเทพเจ้าสายฟ้าองค์นั้นก็คือพระอินทร์นั่นเองครับผมพระอินทร์หรือเทพเจ้าสายฟ้านักรบที่เป็นผู้นำกองทัพสวรรค์นี้นะครับเป็นเทพที่ถูกเคารพนับถือสูงสุดของชนเผ่าต่างๆที่พูดภาษาในตระกูลอินโดยูโรเปียนและเรียกตนเองว่าอารยันเผ่าพันธุ์ที่มีชีวิตอยู่ในอิหร่านช่วงก่อนประวัติศาสตร์และน่าจะอพยพเข้ามาสู่ตอนเหนือของอินเดียในช่วงประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนพุทธกาลเมื่อเผ่าเหล่านี้กระจายเข้าไปอยู่ในยุโรปและก็อินเดียเทพเจ้าสายฟ้าองค์นี้ก็กลายเป็นซุสของชาวกรีก จูปิเตอร์ของโรมัน ธอร์ของชาวเยอรมัน แล้วก็ Indra ของอินเดียนั่นเองครับผม ซึ่งหากพูดถึงเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์พระอินทร์เนี่ยถือเป็นเทพองค์แรกแล้วก็เป็นใหญ่ที่สุดของศาสนาพราหมณ์เลยนะครับที่ยังคงมีการนับถือบูชามาจนถึงปัจจุบันพระอินทร์เนี่ยมีวีรกรรมโดดเด่นมากในยุคเริ่มต้นของศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูซึ่งจะนับถือพระอินทร์เป็นเทพเจ้าสูงสุดขนาดที่ในคัมภีร์ฤคเวทเนี่ยจะมีบทสวดสรรเสริญพระอินทร์อยู่เกือบหนึ่งในสี่ของทั้งคัมภีร์เลยนะครับก่อนที่พระอินทร์จะถูกลดบทบาทลงเนื่องจากผู้คนหันมายกย่องพระพรหมพระนารายณ์และก็พระศิวะให้ขึ้นเป็นใหญ่แทนแต่เดิมนั้นนะครับพระอินทร์เนี่ยจะมีรูปร่างกำยำมีสีกรผมเคราและเล็บเป็นสีทองมีตาทั่วตัวแล้วจึงค่อยๆพัฒนาจนเริ่มมีรูปร่างหน้าตาที่งดงามมากขึ้นเปลี่ยนจากร่างกายสีทองมาเป็นสีแดงจากสีแดงก็พัฒนามาเป็นสีขาวนวลแล้วจึงปรับมาเป็นสีเขียวดูสง่างามอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้แหละครับพระอินทร์เนี่ยมีวัชระหรือสายฟ้าเป็นศาสตราวุธคู่กายวัชระนี้แหละครับสามารถสร้างสายฟ้าสร้างฝนฟ้าร้องและก็ฟ้าผ่าได้เป็นศาสตราวุธของเทพเจ้าที่ทรงอำนาจอย่างมากสามารถผ่ามหาสมุทรให้แยกจากกันได้ผ่าภูเขาให้แหลกละเอียดเป็นผงได้เลยนะครับวัชระของพระอินทร์นั้นถูกสร้างขึ้นจากทองคำเป็นอาวุธที่มีสี่คมหรือหนึ่งร้อยคมมี หนึ่งพัน แหลมแล้วก็ หนึ่งพัน ปล้องสุดจะจินตนาการได้เลยนะครับเพราะมันดูไม่เหมือนกับอาวุธใดๆที่เรารู้จักเลยแต่หากลองจินตนาการถึงสายฟ้าตอนฝนตกก็อาจจะพอเห็นภาพได้นะครับว่าส่วนคมนับร้อยและก็ป้องนับพันของวัชระอาวุธของพระอินทร์นั้นก็น่าจะเป็นการบรรยายถึงลักษณะของสายฟ้าตามธรรมชาติที่เรามักจะเห็นตอนฝนตกนั่นแหละครับในยุคพระเวทซึ่งถือเป็นยุคเริ่มต้นของศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูซึ่งอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งพัน ปีถึง หนึ่งร้อย ปีก่อนพุทธกาลยุคนี้แหละครับเป็นยุคที่พระอินทร์ถูกยกให้เป็นเทพเจ้าสูงสุดเป็นผู้นำกองทัพเทวดาขี่ม้าเที่ยวไปออกรบกับอสูรด้วยสายฟ้าคู่กายแล้วก็ขี่ปุยเมฆเพื่อให้ฝนบันดาลความชุ่มฉ่ำแก่โลกมนุษย์เป็นเทพอมตะยิ่งใหญ่กว่าเทพทั้งปวงวีรกรรมที่สำคัญของพระอินทร์ในยุคพระเวทนั่นก็คือการประหารอสูรวฤตะปีศาจที่ร้ายกาจมากๆมีขนาดใหญ่กว่าภูเขาและสูงเท่าท้องฟ้ามีพลังอำนาจมากอสูรวฤตะเนี่ยได้ขโมยน้ำจำนวนมากไปจากโลกจนทำให้ทั่วทั้งโลกเกิดความแห้งแล้งเหล่าสรรพสัตว์ล้มตายจำนวนมากเดือดร้อนไปจนถึงพระอินทร์พระอินทร์จึงต้องลงมาปราบอสูรวฤตะเพื่อปลดปล่อยความชุ่มชื้นคืนแก่โลกและคืนความสุขให้แก่สรรพชีวิตจนกระทั่งเวลาเคลื่อนเข้าสู่ยุคถัดมานั่นก็คือยุคสมัยพราหมณ์อยู่ในช่วงประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนพุทธกาลไปจนถึงราวพุทธศักราชที่เจ็ด ร้อย ในยุคนี้เองล่ะครับเกิดคำสอนใหม่ขึ้นว่ามีเทพองค์หนึ่งซึ่งเป็นใหญ่เหนือกว่าเทพเจ้าทั้งปวงเรียกว่าพระเป็นเจ้าหรือพรหมเป็นผู้สร้างโลกรวมถึงเทพเจ้าและมนุษย์อีกทั้งยังเป็นผู้ขีดชะตาชีวิตให้ด้วยเรียกว่าพรหมเนรมิตและพรหมลิขิตนอกจากนี้นะครับยังมีเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นอีกสององค์นั่นก็คือพระวิษณุหรือพระนารายณ์และพระศิวะหรือพระอิศวรนั่นเองครับเทพเจ้าทั้งสององค์นี้ได้รับการนับถือเทียบเท่ากับพระพรหมโดยจะเรียกเทพเจ้าทั้งสามองค์ว่าตรีมูรติซึ่งแปลว่ารูปสามโดยพระพรหมทำหน้าที่เป็นเทพผู้สร้างพระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นเทพผู้รักษาส่วนพระศิวะหรือพระอิศวรเป็นเทพผู้ทำลายส่วนพระอินทร์นั้นนะครับก็ถูกลดบทบาทลงเป็นเทพชั้นรองที่ไม่ค่อยจะได้เรื่องได้ราวสักเท่าไหร่นะครับกลายมาเป็นเพียงตำแหน่งที่จะต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามผลแห่งบุญกรรมหากพระอินทร์องค์ใดสิ้นบุญก็จะมีองค์ใหม่ขึ้นมาแทนที่พระอินทร์นั้นจึงมีได้หลายพระองค์แต่ละองค์ก็จะมีอายุไขเป็นไปตามบุญกุศลที่ตนได้กระทำมานั่นเองครับจนกระทั่งศาสนาพุทธเริ่มเบ่งบานพระอินทร์ก็กลับมามีบทบาทอีกครั้งให้สอดคล้องกับหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนาแบบไทยพระอินทร์กลายเป็นเทพผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาให้ยืนยงไปถึง ห้าพัน ปีเป็นประมุขของเทวดาราชาธิบดีผู้ปกครองเหล่าท้าวจตุมหาราชิกาหรือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เป็นเจ้าแห่งพายุฝนและสายฟ้ามีอำนาจมากล้นอาศัยอยู่เหนือยอดเขาพระสุเมนศูนย์กลางของจักรวาลในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีรัศมีกายเป็นสีเขียวและยังคงมีวัชระหรือสายฟ้าเป็นอาวุธประจำกายซึ่งนอกเหนือจากสายฟ้าแล้วนะครับยังมีพระขรรค์ธนูบ่วงบาทจักรสังตะขอและก็แหตาข่ายเป็นอาวุธด้วยมีทรัพย์สมบัติมโหฬารมีวิมานชื่อไวยชยันตะมหาปราสาทมีสวนสวรรค์ชื่อจิตรดามีมเหสีสี่นางมีนางฟ้าชายาอีกเก้าสิบสองนางแล้วก็มีนางบำเรออีกมากถึงยี่สิบสี่ล้านนางเลยนะครับโคตรเยอะครับผมมีช้างเอราวัณช้างที่ทรงพลังแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นพาหนะคู่กายเมื่อใดที่มีคนประพฤติชั่วหรือกษัตริย์ไม่มีทศพิธราชธรรมเป็นทรราชพระอินทร์ก็จะลงมาจัดการปัญหานอกจากนี้แล้วนะครับพระอินทร์ยังคอยสอดส่องช่วยเหลือผู้ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมเสมอพระอินทร์สามารถรับรู้ถึงภัยอันตรายและก็ความสิ้นหวังของผู้คนได้เพราะพระอินทร์มีบัลลังก์ที่คอยเตือนว่ามนุษย์โลกกำลังเดือดร้อนอยู่หรือไม่หากโลกมนุษย์ไม่สงบสุขหรือตกอยู่ในเงาของความชั่วร้ายหรือเกิดภัยพิบัติสภาพอากาศแห้งแล้งบัลลังก์ของพระอินทร์ก็จะแข็งกระด้างร้อนเป็นไฟหรือเย็นสุดขั้วเหมือนกับยอดเขาหิมาลัยจนพระอินทร์เนี่ยไม่สามารถนั่งบนบัลลังก์ได้ทำให้พระอินทร์จะต้องรีบลงมาช่วยเหลือมนุษย์โลกให้พ้นจากทุกข์นั้นโดยเร็วครับ และสำหรับใครที่อยากจะเป็นพระอินทร์คนผู้นั้นก็จะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมที่สูงส่งอย่างมากเป็นคุณธรรมสำหรับผู้นำซึ่งมีอยู่เจ็ดประการด้วยกันอันได้แก่เลี้ยงดูบิดามารดาอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในสกุลพูดจาอ่อนหวานผูกไมตรีไม่ยุยงใครให้แตกร้าวเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ตระหนี่มีสัจจะและก็ระงับความโกรธครับผู้ที่จะเป็นพระอินทร์ได้ก็จะต้องเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมทั้งหมดนี้แหละครับพอทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดความสงสัยคล้ายๆกับผมนะครับว่าเหล่าเทพเจ้าสายฟ้าไม่ว่าจะเป็นซุสธอร์หรือพระอินทร์เนี่ยเทพเหล่านี้คือคนเดียวกันหรือเปล่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่าเทพเจ้าสายฟ้าที่กล่าวมาเนี่ยมีส่วนที่คล้ายกันมากๆนะทุกคนโดยเฉพาะธอร์กับพระอินทร์เนี่ยไม่เพียงแค่มีสายฟ้าเป็นอาวุธคู่กายเหมือนกันเท่านั้นนะครับทั้งสองเนี่ยยังเป็นผู้นำกองทัพสวรรค์เป็นผู้บันดาลความชุ่มฉ่ำให้แก่โลกแล้วก็ยังมีศัตรูคนสำคัญเหมือนกันอีกด้วยนะครับทุกคนนั่นก็คือปีศาจงูยักษ์ที่ขโมยความชุ่มฉ่ำไปจากโลกมุมมองของผมเองเนี่ยมองว่าเทพเหล่านี้มีความเหมือนกันมากๆเลยล่ะครับส่วนทุกคนมีความคิดเห็นแบบไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพระอินทร์เทพเจ้าแห่งสายฟ้าที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย